สำหรับใบเตยอาสยามและดีเจแมนพัฒนพลนะคะกวินดูวาและปุ้มปุ้ยพรรณนิภานะคะกับณเดชน์คูกิมิยะแล้วก็ญาญ่าอุรัสยานะคะหมากปริญแล้วก็คิมคิมเบอร์ลี่ทอยปฐมพงษ์และจีน่าเดอะเฟซ สวัสดีค่ะพบกับรายการเม้าท์ข่าวดังอีกแล้วนะคะ วันนี้ไหนเนี่ยจะมากับห้าอันดับคู่รักนะคะ ควงคู่แต่งผีวันฮาโลวีนจะมีคู่ไหนบ้างแต่ละคู่จะจัดเต็มมากกลัวขนลุกซู่ขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มที่อันดับห้าเลยนะคะสำหรับใบเตยอาสยามและดีเจแมนพัฒนพลนะคะ ที่แปลงโฉมเป็นคู่รักสาย dark สุดแซ่บกับโมเมนต์นัวเนียสุดเซ็กซี่ และยังเพิ่มเติมดีกรีความฮอตด้วยแฟชั่นของฝ่ายหญิงนะคะ ที่มาในชุดลายลูกไม้รัดรูปสาดความแซ่บเต็มเต็มตาเลยนะคะ งานนี้นะคะพอเห็นรูปเราต้องบอกเลยว่าเรื่องน่ากลัวอาจจะไม่เท่าไหร่แต่เรื่องความแซ่บคือสุดใจเลยจริงๆด้วยความรวดเร็วนะคะ ต่อที่อันดับสี่สำหรับกวินดูวาและปุ้มปุ้ยพรรณนิภานะคะ งานนี้นะคะยังคงคอนเซปต์ความเซ็กซี่เหมือนเดิมเรียกได้ว่าไม่เคยพลาดกระแสเลยจริงๆนะคะสำหรับคู่นี้จะเห็นได้ว่าสาวปุ้มปุ้ยเนี่ยนะคะชอบถ่ายภาพแฟชั่นเซตต่างๆอยู่แล้ว แน่นอนว่า Halloween ทั้งทีว่าที่คุณแม่เนี่ยจะพลาดได้อย่างไร ขอร่วมแต่งหน้าแต่งตัวควงคู่สามีนะคะ ในคอนเซปต์วัน Halloween สักหน่อยสิคะครึ่งทางกันแล้วนะคะ ต่อไปอันดับสามสำหรับณเดชน์คูกิมิยะแล้วก็ญาญ่าอุรัสยานะคะ ถึงจะมาช้าแต่มานะสำหรับคู่รักซุปตาคู่นี้ค่ะจัดเต็มสุดๆไม่เคยทำให้แฟนคลับที่คอยชมเนี่ยผิดหวังแน่นอน เพราะสาวยาย่าเนี่ยนะคะ แต่งตัวเป็นเอลสาวแสนสวยสุดน่ารักเหมือนหลุดมาจากเทพนิยายจริงๆ ส่วนณเดชน์นะคะ แต่งตัวเป็นทาซาน แต่ก็ยังมีคนแซวกันสนั่นเลยนะคะว่าเหมือนจะเป็นพระฤาษีซะมากกว่าซะงั้น อันดับสองแล้วนะคะสำหรับหมากปริญแล้วก็คิมคิมเบอร์รี่ เมื่อปีที่แล้วทั้งคู่เนี่ยนะคะก็มาในธีมโจ๊กเกอร์แล้วก็ฮาร์ลีควีนไปแล้ว ปีนี้เลยขอมาแนวหลอนแบบขนลุกซู่ประเดิมลุคแรกของสาวคิมกับการแต่งเป็นผีสาวผมยาวลากพื้นในชุดเดรสเกาะอกสีดำที่มาพร้อมกับ inner หิวมนุษย์ ก่อนจะเปลี่ยนอีกลุคโดยการแต่งเป็นมอร์ทิเซียแอนดัมสาวสวยสุดลึกลับจาก Addams Family การ์ตูนโกธิกสุดฮิตในช่วงยุค หนึ่งเก้าสามแปด นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคู่ไหนไม่ได้เลยอันดับหนึ่งทอยปฐมพงษ์และจีน่าเดอะเฟซคู่นี้นะคะถือว่าฮือฮาสุดอะไรสุดจริงๆ เพราะตั้งแต่ว่าเปิดตัวคบกันมาท่ามกลางมรสุมข่าวดราม่ามากมายนะคะ ประเด็นคบซ้อนเอ่ยมือที่สามใดๆนะคะ รูปเซตนี้นะคะ ถือว่าเป็นรูปคู่รูปแรกของทั้งคู่เลยนะคะ ที่ถูกปล่อยออกมานะคะ ทั้งคู่เนี่ยเลือกแต่ง costume ตามภาพยนตร์เรื่อง Corpse Bride เจ้าสาวศพสวยนั่นเอง แถมยังแต่งกันจัดเต็มสุดๆ แต่งออกมาได้เป๊ะสุดอะไรสุดไปเลยจ้า ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับห้าอันดับคู่รัก Halloween ในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าแต่งเต็มสุดอะไรสุด costume แน่นทุกคู่เลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบรายการแบบนี้นะคะ สามารถติดตามชมได้ทุกวันอาทิตย์เวลา ห้าโมงเย็นนะคะ ใครอยากเมาส์มอยกับเรานะคะ สามารถเข้ามาเมาส์มอยได้ที่เพจมาดามเม้าท์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจมาดามเม้าท์และช่อง YouTube มาดาม Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ